ไม่ใช่แค่หน้าที่แต่ต้องใจรักด้วยการปกป้องประเทศพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องรับแขกสวิต FM ค่ะ 89.5 MHz นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะเราพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของบุคคลที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแบบอย่างของท่านผู้ฟังนะคะแล้วก็แขกรับเชิญของเราค่ะท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะยังอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับอยู่นานไหมครับอยู่นานไหม
เป็นไงบ้างคะ <laughs> อีกนานค่ะเพราะว่า
<laughs>
เพิ่งอยู่ตำแหน่งไหนคะเนี่ย ยังไม่ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะคะเพิ่งเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
อ๋อครับฮะ
นะคะ
ฮะ
รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางผลงานเด็ดในช่วงดำรงตำแหน่งนี้ก็คือ ปราบเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ที่บุรีรัมย์
อืม
120 บาทโอ้โหโด่งดังมากเลย
อืมอ่า
คือเท่าที่พวกเราติดตามฟังรายการก็จะจำได้ว่าท่านเองสมัยอยู่ชลบุรีก็เข้าไปดูเรื่องงานเลือกตั้งอยู่บ้างแล้วนะคราวนี้พอดำรงตำแหน่งนี้ต้องไปดู โอ้โหกี่จังหวัด
เลือกตั้งเนี่ยมันตั้งแต่นู่นตั้งแต่นาแกนู่นนะ
ก็คือดูมาตลอดโดยงานของตำรวจ
เพราะว่ามันการมีเลือกตั้งมาโดยตลอดนี่ใช่ไหม
ใช่แต่คราวนี้ดูพื้นที่กว้างขึ้น
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ไปพิเศษสุดที่บุรีรัมย์
ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะ ก็คือพอได้รับมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทยไปเราก็ทำหน้าที่ต้องป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้ได้
ค่ะ
นะต้องการทำให้การเลือกตั้งมันบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
ถูกไหมไปตามเจตนารมณ์
ค่ะ
<coughs> ก็ จัดทีมใช่ไหมฮะ อาจจะทีมไปล่วงหน้า ก็ให้ทีมไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรต่างๆแล้วเราก็คอยควบคุมกำกับดูแลนะ ฟังข่าวดูว่าพื้นที่ ไหนจังหวัดไหนเนี่ยจะมีการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันบ้างหนักเบามากน้อยแค่ไหนแล้วเราควรจะไปเจาะที่ไหนอะไรแต่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่อยู่ดีก็มุ่งไปบุรีรัมย์มุ่งไป อุบลมุ่งไปอำนาจเจริญ
เราหาข่าวก่อน
มุกดาหารอะไรต่างๆใช่ไหม
อืม
มันเสียเวลาใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ส่งลูกน้องลงไปทุกพื้นที่ นะครับไปหาข่าวหาข้อมูลมาตรงไหนมีปัญหาตรงไหนมีอิทธิพล เราต้องไปใช่ไหมถ้าตรงไหนลูกน้องทำกันได้ก็ปล่อยเขาถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ แต่ถ้าตรงไหนมีผู้มีอิทธิพลลูกน้องเราทำงานลำบากเราจะไปช่วยลูกน้องเราทำงาน
อืม อืมใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วสำหรับที่บุรีรัมย์เนี่ย <coughs> นะก็เขาก็ส่งข่าวความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆมานะว่านักการเมืองเนี่ยนะเตรียมการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรกันมากแต่เราไม่ได้เลือกข้างไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกนะเพราะว่าเราราชการ
ค่ะ ไม่สังกัด
นะ ไม่ได้สังกัดพรรคไหนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ <coughs> เพียงแต่ว่าเราต้องการทำหน้าที่
อืม ค่ะ
นะให้ดีที่สุดแล้วก็ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของทางราชการด้วยถูกไหม
ค่ะ
ครับสรุปก็คือลงไปที่บุรีรัมย์
อืม
นะฮะ แล้วก็ยังไม่มีคือเขาให้ข่าวมาว่ามีใช่ไหมแต่มันมีอยู่ที่ไหนยังไงอ่ะ
มี ค่ะ อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไอ้วิธีการเนี่ย มันก็จะต้อง ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันก็ต้องสมัยก่อนนู้นนะในปัจจุบันนี้ผมก็เลื่อนมาแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนวิธีการก็ได้
ค่ะ ค่ะสมัยก่อนถ้าเขาจะโกงกันเขาจะซื้อสิทธิ์ขายเสียงเขาทำไงฮะคงไม่ใช่แค่วันเลือกตั้งมันต้องซื้อกันก่อนนั้น
ถูกไหมฮะ ฮะ ซื้อก่อนสินะ
อ่า
แล้วก็ซื้อเป็น
ตำบลเลยเหรอคะ
เที่ยวๆเลยนะแล้วก็
ค่ะ
จะลงไปตามหมู่บ้านนะเพราะว่านักเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีบัญชี
รายชื่อ
ต้องมีรายละเอียดอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
มีรายละเอียดเขาเลือกตั้งจังหวัดนี้เขตนี้อะไรอย่างเนี่ยนะฮะ กินพื้นที่ไปกี่ตำบลกี่หมู่บ้าน
อืมมีคนใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่
นะแต่ละบ้าน มีคนใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่มีใครเป็นแกนใครผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยใครมีอิทธิพล
อืม หัวคะแนน
นะหัวคะแนนภายในอำเภอนั้นจังหวัดนั้นเขาจะรู้เขาจะต้องคุมกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการซื้อสิทธิ์ใส่เสียงเนี่ยเขาก็จะต้องลงไปตามหมู่บ้านอำเภอตำบลอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
ครับ เราก็ปล่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจเราลงไปเหมือนกัน
อืม
นะฮะในการที่ไปหาข่าวความเคลื่อนไหวดู ว่ามีพื้นที่หมู่บ้านไหน ตำบลไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะมีคนที่ไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงไปทำอะไรผิดกฎหมายไหม
ค่ะ
นะครับก็มีอยู่วันหนึ่ง เราก็อยู่ที่จังหวัดนะ คือพอนั่งไปที่บุรีรัมย์นะ
ที่บุรีรัมย์ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ก็อยู่ที่โรงแรมนี่แหละ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
พอเราต้องอธิบายสอนลูกน้องด้วยอ่ะใช่ไหม
อืม
ให้ทำอะไรอะไรยังไงแล้วก็ให้ลูกน้องลงไปดำเนินการ
ค่ะ
ก็เขาก็ ติดต่อมาบอกว่าเนี่ย ในหมู่บ้านผมก็จำชื่อไม่ได้ละบ้านอะไรตำบลอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะ เนี่ยไปยึดบัญชีมาได้
รายชื่อคนมีสิทธิ์เลือกตั้งอืม
นะอะไรชื่อคน นะยึดบัญชีมาได้
ค่ะ
นะแล้วในบัญชีเนี่ยก็จะมีเงินนะที่แบ่งเป็นชุดชุดละ120อะไรต่างๆอันเนี้ยนะ
อืม
พร้อมรายชื่อหมดเลย สมมติรายชื่อ20คน
ค่ะก็ 120คูณ20ซอง
มีใครเป็นหัวหน้า ก็จะมีจำนวนชุดจำเบอร์บัตรเลือกตั้งเบอร์ผมจำได้แม่นเลยเบอร์456นะ
<laughs>
คุณเนวิน
โอ้ย
คุณประสิทธิ์คุณทรงศักดิ์ทองศรีอะไรเนี่ยนะ
ครบเลย
ครบเลยใช่ไหม
มีทั้งบัตรมีทั้งเงินมีทั้งชื่อ
มีทั้งชื่อต่างๆนะ
โอ้โหชัดเจน
ก็บอกว่ายังไม่ต้องจับหรอก นะเพราะถ้าจับมันก็จับแค่นั้นไง
อ๋อ
ใช่ไหมก็ได้ไอ้คนนั้นน่ะในกอที่ถือเงินลงไปอะไรเงี้ย
ให้ปล่อยไปก่อนแผนท่านให้ปล่อยไปก่อน
ใช่ไหม ไม่ใช่ซื้อมาดิเป็นเงินเท่าไหร่ รู้สึกจะ 5,000 กว่าบาทนะ ใช่ไหม
ซื้อต่อเลยขอซื้อต่อ
ขอซื้อมาเป็นพยานหลักฐาน
อ๋อ
ใช่ไหม นะ <coughs> แล้วก็มาสื
ค่ะ
บต่อ ที่ในช่วงนั้นเราก็ต้องหาข่าวแล้วนักการเมืองเนี่ย นะเขา บ้านอยู่ที่ไหน
อืม
มีญาติพี่น้องเป็นใครบ้างอะไรต่างๆอันนี้
เพื่อ
คือปล่อยลูกน้องไปใช่ไหม
ค่ะ
ไปหาข่าวในพื้นที่ในเมืองเราไม่ใช่นั่ง เฉย นะ
ค่ะค่ะ
สนุกสนานเฮฮาไม่ใช่เราก็หาข่าวในอีกระดับหนึ่ง
อือฮึ
นะนักการเมืองเนี่ยอย่างผู้สมัครทั้งหลายเนี่ยมีบ้านพักอยู่ที่ไหนมีใครเป็นญาติพี่น้องใช่ไหม
อืม
ก็ส่งอีกชุดไปดูตรงไหนมีความเคลื่อนไหวคึกคักไหม ใช่ไหมมีอะไรผิดสังเกตไหมอะไรเงี้ยนะหาข่าวก็ปรากฏว่าได้บ้านเลขที่เนี้ย
ชุมนุมหัวคะแนนหรือเปล่าอืม
หลังเนี้ยนะ หาไปหาข่าวว่า น่าจะมีการเตรียมการเงิน นะ
ซื้อสิทธิ์ขายเสียง
เพราะว่า
อืม
เงินที่ได้มาเนี่ยเราก็มาดูสืบดูปุ๊บมาจากผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ไปรับมาจากใคร
มาจากกำนันคนไหนกำนันคนไหนขึ้นกับใครอะไรเงี้ยสายไหนอะไรเงี้ยเราต้องมาสืบไปหมดนะใช่ไหมฮะ
อืม อ่า
อ่ะก็คิดว่าเป็นบ้านเนี้ยนะที่มีการเตรียมการแต่เราก็ยังไม่มีพยานหลักฐานเลยใช่ไหม ก็เพียงแต่ว่า คืนนั้น ให้กำลังตำรวจเนี่ยคอยดักเอาไว้
ค่ะ
นะคอยดักเอาไว้หมายความว่าคือเขาจะทำงานเนี่ยเขาจะต้องทำเวลายามที่ปลอดคน
หมาเห่าหมาหอนอะไรงั้นเหรอคะ
นะไม่ใช่มันยังไม่ถึงวันใกล้เลือกตั้งทีเดียวหรอกนะ
ยังไม่วันคืนที่เลิกค่ะ
ถ้าเขาจะขนเงินขนทองอะไรออกมาเนี่ยนะ
อือฮึ
มันก็ต้องน่าจะเป็นเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ที่ปลอดคนหรือ เขารู้ว่าเรามาเนี่ยใช่ไหมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนกลางมาเดี๋ยวถึงเวลามันก็นอนเนินอะไรต่างๆแล้วใช่ไหม
ก็ยิ่งต้องระวัง
มันก็จะออกอาจจะออกเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นเราก็ให้ลูกน้องเรา ดัก
ซุ่มทั้งคืนเลย
ซุ่มไว้ถ้าออกมาก็ตรวจค้นจับกลุ่มอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็ว่า ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกแต่ว่าเราก็เตรียมหมายไว้แล้ว
ขอค้น
เตรียมหมายไว้แล้วเพื่อที่จะทำการตรวจค้นต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
ก็พอรุ่งเช้าก็เขาทำการตรวจค้น
การตรวจค้นห้ามตรวจกลางคืนใช่ไหมคะท่าน
นะ ใช่
ตามหลักอ๋อต้องตรวจกลางวัน
ฮะต้องตรวจเช้า นะถึงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
พูดง่ายพูดง่ายก็6 โมงเช้า6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยภาษาง่ายๆใช่ไหม
ตามหลักกฎหมายอืม
ฮะ ก็ไปตรวจก็เป็นเจ้าเป็นบ้านหลายขายเครื่องไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็มันก็เป็นสองด้านติดต่อกันด้านนี้หน้าร้านก็เปิดด้านนี้หน้าร้านก็เปิดด้านนี้ใช่ไหม
อืม
ไอ้ลูกน้องก็ขึ้นไปค้น
เจออะไรคะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปค้นมันก็เจอกล่องกระดงกระดาษกองสุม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 อะไรต่างๆเหล่านี้นะ
เอากล่องลงมาดูเลย
ใช่ไหมพอลงมาดูนิดนึง
ค่ะ ปรากฏว่า
ก็เจอใช่ไหม เจอที่เขาเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ
แบงค์20ติดบัตรเบอร์
ติดบัตรเบอร์เรียบร้อยมีรายชื่อหมดสมมุติชุดนี้
เรียบร้อย อืม
นะใครจะเป็นคนไปแจก
อืม
เป็นหัวหน้าเนี่ยใช่ไหม
อืม
มีคนจำนวนเท่าไหร่ก็มีเงินจำนวนเท่านั้นนะ
จัดเป็นระบบเรียบร้อย
มีแบงค์ร้อยนะแบงค์20 นะ
<laughs> ค่ะ อา
เย็บติดกันแล้วหยิบเบอร์ด้วยแล้วแบงค์20เนี่ย
อา
ประทับยันไว้ด้วย ใช่ไหม
ยันเหรอ
ตอนแรกก็เอ๊ะมันประทับไว้ทำไมใช่ไหม
เออ ค่ะ
อ๋อตอนหลังพอจับกุมมาแล้วก็ไปสอบสวนเนี่ยถึงจะได้รู้ใช่ไหม
ว่า
ว่า อันนะเดี๋ยวมาพอเลือกตั้งเสร็จถ้าได้แล้วมาแลกอีกทีได้200ใช่ไหมเพราะจะแจกที300มันเปลืองมากนี่ถูกป่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเกิดไม่ลงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเกิดไม่ได้ใช่ไหมมันจะเปลืองมาก
โอ้นี่เทคนิคขนาดนั้นให้เอาแบงค์20ที่มีตาประทับมาแล้วเดี๋ยวได้อีก200
เออ เออ เออถ้าไม่ได้ก็เสียเท่า
แค่ 120
120 เนี่ยแต่ถ้าได้
โอ้โห
ก็เอาแบงค์20ไอ้แบงค์20มาแลกอีก 200เลยทำนองนี้
แลกอีก 200 สุดยอดสุดยอดโอ้ช่างคิดจัง
โอเคเจ้าหน้าที่มันก็ค้น ปั๊บใช่ไหม พอเจอปุ๊บก็รายงานเราเราก็ เข้าไปช่วยตรวจค้นพอตรวจค้นปุ๊บ เราจะละเอียดรอบคอบกว่าลูกน้องเนี่ยตรงไหนควรค้นไม่ควรค้นเนี่ยประสบการณ์นั้นตอนแรกเขาค้นได้ส่วนหนึ่งนั่นเองไม่ถึง11 ล้านกว่าหรอก
ก็คือที่เห็นลังตั้งที่ประจักษ์ชัดเจน
บางทีเขาข้ามไป
อ๋ออะไรตรงไหนบ้างที่พอท่านไปปุ๊บท่านให้ไปตรวจค้นเพิ่ม
คือเราก็ดูเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาค้นตรงไหน
อืม
แล้วตรงไหนยังไม่ได้ค้นใช่ไหมมันเราตำรวจเราก็มองเองอะรู้มันต้องละเอียดรอบคอบอะ
ค่ะ ถ้าเป็นเราเราจะซ่อนตรงไหนอย่างนั้นเหรอคะคิดแทนเขาเหรอคะ
ต้องดูให้หมด ต้องดูให้หมดก็จนค้นกองเนี่ยออกมาได้นะทั้งที่ จัดเสร็จแล้วยังจัดไม่เสร็จอะไรต่างๆเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ออกมารู้ทั้งหมดก็ไม่ได้นับตรงนั้นหรอกมันเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ก็
แบบต้องหาแบบใต้ฝ้าอะไรอย่างนั้นด้วยป่ะคะท่าน
เนี่ยนะ
ต้องไปค้นถึงขั้นใต้ฝ้าไหมไม่ต้องขนาดนั้นเลย
ไม่ต้องฮะ ต้องฮะ
<laughs> ดูหนังเยอะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับก็ได้ทั้งหมดมา10 กว่าล้านถามเจ้าของร้านเขา เนี่ยตอนบันทึกอะไรต่างๆเขาไม่นึกว่าเราจะเข้าไปค้นเขาบอกเงินเนี่ยจะไปซื้อที่ดิน
<laughs>
ใช่ไหม
อ่า
เงินไปซื้อที่ดิน
อ่า
แล้วก็เอาไม่เป็นไรคุณแล้วแต่คุณให้การนะใช่ไหม
ค่ะ
ก็จับกุมมาสถานีตำรวจ
อ่าซื้อที่ดิน
ต่างๆก็ดำเนินคดี
อืม
ตามกฎหมายใช่ไหมก็ให้ เชิญเจ้าหน้าที่ธนาคารมาช่วยนับเพราะเงินเยอะ
ค่ะ
นะนับทั้งหมดก็ได้11,200,000 กว่าบาท
โหแบงค์ร้อยแบงค์20นี่เต็มไปหมดเลย
ใช่ไหม นะ ก็ ดำเนินคดีไปตามกฎหมายทีนี้
ค่ะ
ในส่วนนี้นอกจากไอ้เงินส่วนนี้แล้วเนี่ยที่เขามีการเตรียมการที่จะใช้เงินไปซื้อเสียงเนี่ยนะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เราไปตรวจสอบเนี่ยนะ ก็ ไปจับกุมมาได้ ว่า ก่อนหน้านะ หาพยานไงเราหาพยานคือพอเราส่งพนักงานสอบสวนด้วยเราก็พูดง่ายพยายามจะช่วยพนักงานสอบสวนให้มากที่สุดนะก่อนที่เราจะกลับมาใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก่อนเราจะไปจังหวัดอื่น ก็สืบหาพยานก็ได้การว่าเมื่อวันที่เท่านั้นอะไรต่างๆเนี่ย จุด ของคุณเนวินเนี่ยก็ไปหาเสียงสถานีรถไฟ
อืม
ก็แจกบัตรแจกพระด้วย
พระ
พระเคยได้ยินไหมพระรุ่นชิดชอบอ่ะ
อืม
นะ
รุ่นนี้เลยนะฮะ
พระรุ่นชิดชอบ
อ๋อ ค่ะ
นะแล้วก็
แปลกๆอืม
ได้มา แล้วตกลงทำไปทำกันที่วัดไหนก็มีวัดที่ทำก็ไปหาหลวงพ่อสอบปากคำหลวงพ่อมาสดนะว่าคุณชัยเนี่ยพ่อคุณเนวินเนี่ยเขามาทำวันเกิดก็ให้ปลูกเสกพระให้ต่างๆก็ไปใช้แจกงานวันเกิดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ทำจริงไหม อ่า อืม อ่า
มันก็เหลือใช่ไหมพอทำเยอะเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลามาตรงนี้ก็มาแจกด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พระเหรียญของผมก็ยังอยู่เลยเพราะยังอยู่ในแฟ้มอ่ะใช่ไหม
อ่า อ๋อ
ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่เหรียญนึงนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เราเลยให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีไปเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นสองประการด้วยกันนะประการแรกก็แจกเงิน
ค่ะ
ประการที่สองก็แจกพระ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แจกเงินนี่ ไม่ถึงตัวคุณเนวิน
ผิดนะ อ่า
นะแต่ถึงตัวเจ้าของบ้านไง
ค่ะเจ้าของร้านใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
ใช่ ใช่ไหม แต่ว่าไอ้
แจกพระ
แจกพระเนี่ยมันถึง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสำนวนการสอบสวนเนี่ยก่อนที่เราจะกลับเนี่ย
ค่ะ
เราก็มั่นใจว่า ยังไงต้องฟ้อง คุณเนวินดำเนินคดีคุณเนวินได้อยู่แล้วนะ
อ่า ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ก่อนจะกลับเราก็หาพยานหลักฐานบัญชี รายได้ตรวจสอบจากธนาคาร
ค่ะ
แบงค์หมายเลขนี้ไปแลกมาจากไหนเพราะแบงค์มันใหม่งั้นนี่
อืมธนาคารแน่นอน
ก็ตรวจสอบอะไรต่างๆให้หมดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคก็ได้นะ
อืม
แล้วก็ปล่อยให้พนักงานสอบสวนก็ทำไปแล้วเราก็ ขึ้นไปเชียงใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมขึ้นไปเชียงใหม่ต่อพี่เชียงใหม่ภาค 5นี่
ค่ะ
ใช่ไหมก็ไปตรวจสอบแต่ว่าพอข่าวตรงนี้มันออกตรงนู้นมันเก็บกันหมดเลย ใช่ไหม
อืมกลัวเป็นแถว
คุณแถวเรียกว่าพอเราลงสนามบินเชียงใหม่เนี่ยนักการเมืองมารอต้อนรับกันใหญ่
บ้า
มันไม่ได้ต้อนรับมันมาดูเรา <laughs> คอยติดตามเราทุกฝีก้าวเลยเราจะไปไหนยังไง
<laughs> อ๋อ ว่าเราจะไปที่ไหนยังไง อ๋อก็แสดงว่าเป็นกรณีตัวอย่างแต่ว่าถามเดี๋ยวให้ท่านตอบช่วงหน้านะคือต้องบอกด้วยความเคารพเลยว่า
ใช่ไหมนะ นะ นะ
ท่านทำตามหน้าที่ตามกฎหมายทุกอย่าง
อืม อืม
แต่คุณเนวินนะเขาเป็นนักการเมือง
อืม
ตอนนั้นเขาเป็นนักการเมืองแล้วก็มีบทบาทด้วยไม่ใช่นักการเมืองตัวเล็กๆนะคุณเนวินจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะแต่ว่าการที่ท่านลงไปดำเนินการอย่างนั้นมันมีผลกระทบอะไรไหม
อ่า ฮะฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ
นะคะช่วงหน้ามาติดตามกับท่านเสรีพิสุทธิ์ค่ะ
ครับ
รับฟังรายการห้องรับแขกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.สนใจโฆษณาโทร 0 2618 7781-4 เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
กลับเข้าสู่ห้องรับแขกสวิต FM นะคะคือต้อง บอกท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมัยนั้นนะคะท่าน ต้องบอกว่าท่านเสรีพิสุทธิ์ก็มีชื่อเสียงเรื่องการปราบปรามนะคะอย่างตรงฉินคุณเนวินก็มีชื่อเสียงนักการเมืองใหญ่ นะคะ
นะก็พอจับตอนนั้นคุณเนวินหาพรรคลงไม่ได้เลย ใช่ไหมจะไปเข้าพรรคนู้นพรรคนี้ก็ไม่ได้เข้าประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์จะไม่เอาเลยสมัยนู้น
ค่ะ
นะแล้วไม่รู้ตอนนี้มารับได้ยังไงก็ไม่รู้
แหมก็มันเป็นข่าวซะขนาดนั้น <laughs> การเมืองเปลี่ยนแปลงได้การเมืองเปลี่ยนแปลงได้
นะ นะแต่ตอนนั้นต้องโทษท่านบรรหาร
อ้าวทำไมล่ะคะ
ไปรับคุณเนวินต่อไว้ไง
อ๋อ
คุณเนวินก็เลยเล่นการเมืองต่อได้ไม่งั้นไปพรรคไหนก็ไม่มีใครก็เอาตอนนั้น
ค่ะ
นะไปพรรคคุณบรรหารก็เกือบจะถูกคุณเนวินเตะก้านคออยู่แล้ว
ค่ะ
พอเวลาไปสายหาปราศัยหาเสียงก็จะเตะก้านคอคุณบรรหารเนี่ย
<laughs> แกชอบพูดอย่างนั้นใช่ไหม <laughs> แต่ว่าพอถูกจับแล้วการดำเนินคดีกับคุณเนวินก็ว่ากันจนถึงที่สุดเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือใช่ฮะคืองี้คือเราเนี่ยอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
พอเราจับเราเสร็จแล้วเราก็ส่งพื้นที่
ให้ลูกน้องดำเนินการไป
ใช่ไหมก็เป็นเรื่องของท้องที่เขาอะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจริงๆแล้วเราช่วยเขาในเรื่องของการหาพยานหลักฐานสนับสนุนนะในการที่เขาจะสอบสวนดำเนินคดีเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเราดูแล้วมันก็ชัดเจนเพียงพอที่จะเดินคดีแต่วันที่เราลงมามันยังไม่ถึงตัวการใหญ่ก็ได้แต่เฉพาะเจ้าของบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาละ <coughs> นะพอกลับมาปุ๊บ ที่ภาค2เนี่ยที่โคราชเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ตั้งผู้บัญชาการมาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเลยเพราะมันคดีใหญ่คดีสำคัญจับกุมซื้อเสียงถึงได้11กว่าล้านจนเดี๋ยวนี้ยังไม่มีเลยนะที่จะจับกุมของกลางได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหม
คดีนักการเมือง อืม ค่ะ
ก็ตั้ง ผู้บัญชาการทางนู้นนะ มาควบคุมคดีเราก็อยู่กรุงเทพเราก็โทรประสาน ก็ถามพี่เขา เขาอายุมากกว่าแล้วตำแหน่งเขาสูงกว่าเรา
อืมอืม
ถามพี่คดีเป็นไง
ค่ะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
ชัดเจนยังไงฟ้องได้แน่
อืม
เราก็พยายามติดตามอยู่นะก็ชัดเจนฟ้องได้แน่ตลอดนะพอถึงใกล้ วันจริงๆปรากฏว่าตำรวจสั่งไม่ฟ้อง
เพราะ
นะ
เพราะ
เพราะก็ไปช่วยนักการเมืองกันไง
โอ้โห
ใช่ไหมแล้วก็ ผู้บัญชาการนั้นก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นผู้ช่วยอธิบดีตำรวจตอนนั้นนะ แต่บ้านเมืองเรายังโชคดี ตำรวจสั่งไม่ฟ้องไปมันไม่จบนี่ใช่ไหม
อัยการ
ต้องส่งไปอัยการ
อัยการฟ้อง
หนึ่งที่โชคดีพอดีเจออธิบดีอัยการตอนนั้น
ค่ะ
ท่านคณิตนครไม่ทราบว่าเคยได้ยินไหม
อ๋อ รู้ค่ะได้ยินค่ะ
ท่านเป็นคนดีมากนะ
ค่ะ
ท่านเรียกคดีมาพิจารณาเองเลย
อืม
นะแล้วก็สั่งฟ้อง นะครับ
ค่ะ
สั่งฟ้องก็ฟ้องไปก็ว่าศาลก็เลยลงโทษจำคุก
อ่า ค่ะ
เนี่ยทั้งชั้นต้นอุทธรณ์แล้วก็สู้ถึงฎีกานะ
ค่ะ
ศาลฎีกาก็พิพากษาว่าเงินแต่เขาปฏิเสธตลอด นะว่าเงินนี้ไม่ใช่เงินเสียเงินที่เขาเตรียมจะไปซื้อที่ดิน ใช่ไหม
แต่หลักฐานมันก็ไม่ใช่
นะ โอเคเขาแล้วแต่เขาจะต่อสู้ไง
ค่ะค่ะ
ก็สู้ไปศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษ
อ่า
อุทธรณ์ก็ลงโทษไปถึงศาลฎีกาก็พิพากษาว่าเงิน11ล้านเนี่ย
ฎีกา
นะจำเลยเนี่ยได้เตรียมไว้ที่จะซื้อเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ลงโทษจำคุกคนละปีใช่ไหมแต่ตอนจับใหม่ๆเนี่ยเขาถือว่าเป็นนักการเมืองมีอิทธิพลมีอะไรต่ออะไรพอเราจับเขาปุ๊บตำรวจกำลังสอบสวนเนี่ยยังไม่ทันสั่งฟ้องเลยเขาฟ้องเราเลย
อืม อืม
ปฏิบ
ฟ้องเนี่ยั
ติหน้าที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบตรงไหนคะ
เงินเนี่ยเขาจะเอาไปซื้อ
ที่ดิน
ที่ดินใช่ไหม พอถูกเขาก็ไปทำสัญญาจะซื้อจะขายกันมา
อ่า
ทำมีวางมัดจงมัดจำกันมา
ย้อนหลังเหรอคะ
ก็ย้อนหลังนั่นแหละใช่ไหมแล้วก็มาฟ้องเราปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบว่าเงินเขาจะไปซื้อที่ดินเนี่ยตามสัญญาอย่างเงี้ยกับนายปรีชา
แล้ว เบอร์ 456 ติดไปนี่หมายความว่าไงซื้อที่ดินต้องเอาเบอร์บัตรติดไปด้วยเหรอคะ
กับนายปรีชาอะไรเนี่ย นั่นละก็แล้วแต่เขาไง
เออ
นะแล้วพอเขาถูกยึดเงินเนี่ย
เออ
ทำให้เขาไม่มีเงินไปซื้อที่ดิน เขาก็เลยถูกมัดจำยึดมัดจำนึกออกไหม
โอ้ย ก็เลยมาหาเรื่องฟ้องกลับ
ก็เลยมาฟ้องกลับเรา
แต่มันฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วนะเหตุผลมันไม่ใช่
ก็ฟังไม่ขึ้นแต่เขา เป็นไงเขาก็ถือว่ากูก็รอมึงไว้ก่อน นะเผื่อมึงจะยอมแล้วก็ช่วยเหลือคดีอะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ย
เสียใจ อืมอืม
ผิดคน ผิดคนผิดคิวใช่ไหม่
<laughs> ใช
ใช่ไหม
อ่า
ฟ้องมาเราก็ฟ้องกลับไป
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคดีมันก็จะเป็นเพิ่มอีกสองถูกไหม
ใช่เราหนึ่งเขาสองอืม
คดีที่เขาฟ้องมาแล้วเราก็ฟ้องไปใช่ไหม
ค่ะค่ะ
โอเคคดีที่เขาฟ้องไปศาลก็ต้องพักไว้ก่อน
อืม
นะ แล้วคดีนั้นก็ไปมาที่เขาฟ้องเราเนี่ย เราไปถึงศาล
ค่ะ
ใช่ไหมไต่สวนเนี่ยในชั้นไต่สวนเนี่ยเราก็ไป
อืม
นะปรากฏว่าโจทก์คือฝ่ายเขาเนี่ยไม่กล้ามาเบิกความ
หมายถึงตัวเจ้าของที่บอกว่าจะซื้อขายที่ดินเนี่ยนะอืม
เลื่อน เนี่ยก็ สองคนที่ถูกจับเนี่ยแหละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่กล้ามา
ใช่สิ
ศาลศาลก็เลื่อนไป
อ่า
แล้วก็กลับมากรุงเทพอีกถึงเวลามานัดเราก็ไปอีกอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วเขาก็ไม่กล้ามาอีก
ไม่กล้ามาอีกก็จะขอเลื่อนคดีอีกใช่ไหม
อ่า
เราก็เลยขอศาลเผชิญสืบเลยเพราะบ้านมันอยู่ใกล้ๆนี่
เออ
อ้างป่วยเปยอีกใช่ไหม
ค่ะ
อ้างป่วยอีกก็เผชิญสืบเลย
เผชิญสืบคืออะไรท่านให้ความรู้หน่อยสิคะ
นะขอศาล เผชิญสืบก็คือศาลไปดูที่ว่าเขาป่วยจริงไหม
อ๋อแล้วผลปรากฏว่า
ใช่ไหม ไปที่เกิดเหตุเลยปรากฏว่าทนายขอเวลาปรึกษา10 นาที
อืม อืม
ใช่ไหม
ไม่กล้า
ก็ปรึกษาไปปั๊บเลยยอมถอนฟ้องเรา ใช่ไหมเพราะมันพิสูจน์ไปดีจริงยิ่งตาย
อืม ใช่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 
ใช่ไหม ส่วนคดีที่เราฟ้องเขาว่า ฟ้องเท็จใช่ไหม
ค่ะเราถอนให้เขาไหมคะ
เบิกความเท็จ
อืม
ไม่ได้ถอนถอนทำไมล่ะ
นะ
ใช่ไหม
ก็ว่ากันไปจนถึงที่สุด
ศาลชั้นต้นก็จำคุกไป
ศาลอุทธรณ์ค่ะ
คนละ6 เดือน ใช่ไหมศาลอุทธรณ์ก็จำคุกเพิ่มไปคนละปี
<laughs> แล้วไปถึงศาลฎีกาเหรอ
คือตอนนั้นเขาตัดสินไปแล้วศาลฎีกาก็สองคนนี้ก็ถูกจำคุกไปแล้ว
โอ้ยตายแล้วน่าสงสาร
ใช่ไหม จำคุกไปจนกระทั่งออกมาแล้วใช่ไหม
สวยจริงๆสองคนนี้
พอมาคดีนี้ก็มาโดนอีกใช่ไหม
อ่า
เป็นชั้นต้นคนละ6 เดือน
อ่า
อุทธรณ์คนละปี
อ่าพอฎีกาให้เท่าไหร่คะ
ใช่ไหมตอนนี้เราก็ฎีกาขอให้เพิ่มโทษอีก
อ่า
ใช่ไหมเขาก็ฎีกาเพื่อจะ
ลดโทษ
ไม่ใช่ลดโทษ
อ่า
ไม่ว่าไม่มีความผิดอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในชั้นฎีกาแล้ว
อ๋อแต่เขาก็ติดคุกไปแล้วล่ะเพราะว่ารอบแรกจากการพบเงินในบ้านเขา
ตอนนี้ก็รอฎีกาอยู่นะ
ค่ะ
มันไม่มีทางรอดอะเพราะอะไร
อืม
เพราะศาลฎีกาเนี่ยคดีเดิมเนี่ยพิพากษาว่าเงินเนี้ย
ผิดจริง
เป็นเงินที่เอาไปซื้อเสียง
ๆแล้วมันเป็นคดีต่อเนื่องกันด้วยนะฮะ
ถูกไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นศาลชั้นต้นน่ะไม่ต้องพิจารณาเลยว่าเงินนี้เป็นเงินอะไร
เพราะว่าความเดิมมามันก็ผิดอยู่แล้ว
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นศาลชั้นต้นก็พิจารณาเพียงว่าอ้าว คุณไปฟ้องเขาเนี่ย
แกล้งเขา
แล้วคุณไปเบิกความเขาเนี่ยนะ
อืม
ว่าเงินจะไปซื้อเสียงแต่ความจริงมันไม่ใช่
อืม
ตกลงเป็นเบิกความฟ้องเท็จเบิกความเท็จหรือเปล่าเนี่ยศาลก็เอาง่ายๆแค่นี้เองถูกไหม
อืมอืม นี่คือผลของคดี
ก็ตอนนี้ถูกจับคุกไปคนละปีแต่ว่าเขายังฎีกาอยู่นะ
อืม ค่ะพักหลังเคยเจอคุณเนวินชิดชอบไหมคะ
ช่วงที่ไทยรักไทยเป็นรัฐบาลท่านนายกทักษิณเป็นนายกอยู่
ค่ะ
นะตอนนั้นผมรู้สึกจะเป็นผู้ช่วยผบ.หรือไงเนี่ย
ค่ะ
นะ
ก็เจอกัน
ก็ไปใต้ตอนนั้นไปใต้
ค่ะ
ที่ยะลาในศูนย์บริการตำรวจที่ยะลาอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับ รีบไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ก็เจอเขาสวนทางกันพอดี
เจอกัน เป็นไงคะ
เขาก็ยกมือไหว้เราในฐานะที่เราเป็นผู้อาวุโสกว่านะ
ค่ะ
เขายกมือไหว้ก็โอเค ก็แค่นั้นแต่ไม่ได้ทักทายอะไรกัน
มีถามไถ่กันไหม <laughs> แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีก
อ๋อโอเคแม่
เจอกันแต่ทางข่าว
รับรองเวลาท่าน ดิฉันว่าเวลาท่านเจอกันกับคุณเนวินนะคงมีหลายคนรอดูอะค่ะ
เหรอ
ว่าจะมีคำพูดอะไรว่าจะเป็นยังไง
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะนี่คือในส่วนของที่บุรีรัมย์นะคะแต่ว่าในการทำงานของ
ฮะฮะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์นะคะบุรีรัมย์นี่เป็นแค่หนึ่งช็อตนะคะแต่ว่าในตำแหน่งของรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะคะท่านก้าวหน้าเหมือนกันนะคะก้าวหน้ามาเป็นผู้บัญชาการแต่เชื่อไหมคะท่านผู้ฟังคะกลับเข้าสู่ <laughs> โรงเรียนนายร้อยตำรวจอีกแล้วนะคะ
ฮะฮะ
สงสัยจังเลยนะคะทำไมตำแหน่งผู้บัญชาการที่อื่นมันไม่มีว่างเลยคะถึงต้องไปอยู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจวันพรุ่งนี้หรือว่าถูกแช่แข็งอะพรุ่งนี้มาติดตามกับท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ